นี่อยู่ที่นะครับ วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องตัวตั้งขึ้นเวทีมา ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ที่นั่น นีน่ารีสอร์ท บ้านลุงพนาชาแนลนะครับ นีน่ารีสอร์ทตรงนี้นะครับ ได้พูดคุยกันได้นะครับ อากาศเย็นมาก ชิลๆ ก็นั่งคุยกันนะครับ ที่นีน่ารีสอร์ท บรรยากาศดีครับตรงนี้ครับ ใครเข้ามาก็พักนะครับ นีน่ารีสอร์ท มาก็ทักทายกันนะครับ ทักทาย เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศสวยๆ สวัสดีครับ มีโรงแรมที่พักอยู่ด้านโน้นนะครับ ก็มาพักที่นีน่ารีสอร์ทตรงนี้ครับ บรรยากาศที่ดีตรงนี้นะครับ ด้านโน้นครับ ข้างหน้าครับ นี่เกาะช้างนะครับ นี่เกาะช้าง มาชมวิวบรรยากาศสวยๆ ยามเช้านะครับ ยามเช้าที่เกาะช้างนะครับ สวัสดีนะครับ FC พนานะครับ ที่เข้ามาชมบรรยากาศกันนะครับ มานั่งชิวๆ นะครับ ใต้ต้นมะพร้าว มีลูกหรือเปล่าเนาะ นะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นโรงแรมที่พักนะครับ โรงแรมที่พักนะครับ อีกฟากหนึ่งครับ สองฟากครับเนาะ นั่นก็อยู่ห้องข้างบนนั่นครับ อยู่ในส่วนของห้องข้างบนนะครับ หาพักอยู่นะครับ ห้องแรกนะครับ ลูกๆ ก็จะอยู่ข้างด้านโน้นในโซนหลังโน้นนะครับ หลังแรกครับ มาพักตรงนี้นะครับ เป็นสระน้ำกุชชี่นะครับเนาะ สระน้ำสระกุชชี่ครับ โรงแรมที่พักที่มาพักนะครับ เกาะช้างครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ พนาจะนอนบ้านหลังโน้นนะครับ หลังที่สอง หลังแรกนะครับ หลังแรก หลังนี้นะครับ บ้านพัก เช่านอนนี่นะครับ นีน่ารีสอร์ท มาทักทายกันนะครับ มาทักทาย ผมยังไม่ขึ้นครับ มาดูนั่งดูคุยกันเพลินๆ นะครับ อะไรน่าสนใจ วิวสวยมากครับ บรรยากาศ ประมาณนี้กันเลยครับ ครับ ดูบรรยากาศทางโน้นกันต่อครับ ลมแรงครับ ลมแรง เช้านี้ลมค่อนข้างจะแรง ทักทายพูดคุยกันเลยครับ FC ที่เข้ามาก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ มานั่งคุยกันต่อ คุยกันต่อกับ pana Channel ครับ พาชมบรรยากาศแล้วครับเนาะ ก็มานั่งคุยกันนะครับ นั่งคุยกันยามเช้าๆ นะครับ ยามเช้า บรรยากาศดีมากครับ มีนารีสอร์ท โอ้ย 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 ก็คนก็ได้ลมก็แรงครับ ลมแรงครับ นั่งคุยครับ นั่งคุยทักทายกันครับ FC พนาที่เข้ามานะ อยากให้ถ่ายจุดมุมไหนก็บอกได้นะครับ จะมาถ่ายให้ดู อากาศดีครับ อากาศดี อากาศดีมากครับวันนี้ บรรยากาศดีๆ กับมุมสวยๆ กับ pana Channel เตรียมออกทะเลครับ เดี๋ยวก็ไปหาอะไรทานนะ นั่งคุยทักทายกัน ดูบรรยากาศสวยๆ ครับ ขอบคุณนะครับ FC พนาที่เข้ามา พาชมบรรยากาศเกาะช้างเช้านี้นะครับ ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกครับ เดี๋ยวสักพักก็คงออกไปทานข้าวทานปลา บรรยากาศสวยๆ กับช่อง pana Channel